Strike ตัวแรก
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เบอร์ก็น่ากลัวเลยเบอร์หา
พี่แซน โอ้ Strike
โดนตัวอยู่เลน
ดูหัวหน้าทีมของเรากำลังจะขึ้นโยนแกว่งบอลสองครั้ง โยนไปช้าๆ
หลังบ้านมา ต้อง นะ
มีโชคถ้วยสอง
ยอด
นานๆมีสักลูก
ป้าต่ายไม่ทราบว่าลูกนี้ใช้บอลอะไรโยนฮะ
เนชลั่น
เนชลั่นค่ะเนชลั่น
อ๋อเนชลานโยน ตรงเดชโยน
ที่โคตรน่ากลัวเลยใครวะ
คุณกิตติภูมิการไมตรีจิตกำลังจะขึ้นไปโยน
จำได้ถึงนามสกุลเลย
งงนะเนี่ยใครก็โอนเงินเข้าบัญชีบ่อยๆ เอ๊ะป่าเด่นเราอยู่ในชุดดำตะคุ่มตะคุ่มไงไม่รู้เนาะ
สุดยอด
ไอ้มาเข้ากล้องไหนเข้ากล้อง
ดูมันสปิด
แน่นอน
ถ้ามันวางสองทุ่มได้ เต็มเต็มนั่นแหละหลังบ้าน โอ้โห
โอ้ยเจ๊แอฟมาทีเดียวสไตล์เลย
ไอ้หน้าเดียวกัน
แอฟไปไหนมา
หลังบ้านเห็นเลยอะตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกินร้อยแล้วเว้ย
โอ้ยเขาเปิดมาสไตล์ทุกคนเลยเปล่าวะเนี่ย อีกหน่อยไอ้ป่าเด่น ทนอีกหน่อย
เออ
เกมสุดท้าย
จะล่วงแล้วเนี่ย
เฮ้ยวันนี้กิตติภูมิก็ทำได้ดีนะเนี่ย
ดีทุกคนเลย
ป่าต่ายด้วยเหรอโยนไป132นะ
เฮ้ยก็สูสีไงถือว่าทำหน้าที่สำเร็จเพราะว่ากดไอ้โจ๊กอ้วนอยู่
อ๋อใช่เพราะว่า ชนะ
ใช่ชนะ
คู่ไป ท่าลุมมันสุดยอดเลย มีกลางขาด้วย แต่กำลังโยนเฟรม10
กูมั่วเอาเลย
พี่ไต่ชนะ3เกมรวด